Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาววันจันทร์ทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะฮายจะกลับมาทำนายภาพรวมดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์กันนะคะว่า คนที่เกิดในวันจันทร์นะประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ภาพรวมของคุณนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอยากให้ชาววันจันทร์ทุกท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆพลังงานของชาววันจันทร์เนี่ยนะคะหลายท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าเดินทางกลับบ้านเกิด เดินทางไปใช้เวลาดีๆกับครอบครัว มันมีบรรยากาศที่บ่งบอกถึงความอบอุ่น การเป็นครอบครัวนะคะหรือว่าการใช้เวลาเพื่อผ่อนคลาย การใช้เวลาเพื่อให้ความสุขกับตัวเองนะการไปในสถานที่บันเทิง การไปในสถานที่ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นที่ที่เรามีความสุขไปชาร์จพลังงานบวกนะคะไปแล้วเรารู้สึกว่าเราได้ให้กำลังใจตัวเองให้มีแรงสู้เกิดขึ้นนะคะรวมไปถึงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยชาววันจันทร์ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองนะเริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มองโลกที่กว้างมากขึ้น เปิดโอกาสให้ตนเองนะคะได้ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆนะมองเรื่องใหม่ๆพัฒนาตนเองพัฒนาศักยภาพให้ตนเองนั้นมีความทันสมัยมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานหลายท่านนะคะก็อาจจะเริ่มกำลังเล็งๆมองหางานใหม่มองหางานที่จะตอบโจทย์กับความสามารถศักยภาพของคุณนะคะหรือหลายท่านนะก็กำลังมองที่จะไปเรียนต่อนะคะอาจจะไม่ใช่เป็นการเรียนในหลักสูตรแต่บ่งบอกถึงการเรียนที่เกี่ยวข้องกับงานวิชาชีพการเรียนหาความรู้หาพรสวรรค์นะคะงานฝีมือเพิ่มเติมรวมไปถึงการศึกษาอะไรก็ตามนะคะบนโลกออนไลน์เพื่อให้เราเนี่ยมีความรู้ที่ทันสมัยมากขึ้นในการต่อต่อยอดธุรกิจ ต่อยอดในสิ่งที่เรากำลังตั้งใจทำนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่ ตัวคุณเองนะคะเจ็ดไม้เท้าเนาะมันบ่งบอกถึงการที่ชาววันจันทร์นะคะคุณจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยมีความขยันขันแข็งมากขึ้นมีความกระตือรือร้นมากขึ้นแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงานหลายท่านต้องการที่อยากจะขยับขยายตัวเองเนี่ยค่ะใครที่ทำกิจการธุรกิจส่วนตัวก็อยากที่จะหาสินค้ามาขายเพิ่มหรือว่าทำกิจการของตนเองเนี่ยให้มันมีความโดดเด่นให้มันทันกับคู่แข่งหรือว่าทันกับสมัยทันกับความนิยมนะคะเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะทุ่มเทมากๆกับเรื่องของความมั่นคงหน้าที่การงานนะคะและในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยหลายท่านเนาะก็อาจจำเป็นที่จะต้องทำอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันหรือเราเนี่ยก็ไม่ได้มีเวลามากพอที่จะมาโฟกัสแต่ละอย่างได้เต็มที่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวนะแล้วก็หลายท่านอย่างที่บอกไปเนาะอาจจะต้องได้ใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้นนะคะไปงานมงคล งานรวมตัวญาติพี่น้องต่างๆเนี่ยคือมันจำเป็นที่คุณเนี่ยก็จะต้องแบบพยายาม balance พยายามแยกร่างแล้วก็ต้องทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดทำทุกอย่างให้มันแบบไปถึงเป้าหมายอะไรประมาณนี้นะคะก็จะทำให้คุณเนี่ยมีอาการแบบเหนื่อยล้าบ้างก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนิดนึงนะคะชาววันจันทร์รวมไปถึงนะจะบอกว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้อะค่ะคุณเนี่ยจำยังจำเป็นที่จะต้องนอกจากการพัฒนาตนเองการพยายามทำทุกอย่างให้มันเจริญก้าวหน้าในทิศทางที่ ตอบโจทย์ชีวิตแล้วเนี่ยในขณะเดียวกันนะคะชาววันจันทร์คุณก็จะเป็นต้องอยู่เบื้องหลังยังจำเป็นต้องเป็นเสาหลักใครที่ทำงานอยู่ในตำแหน่งหัวหน้างานนะคะหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเราก็ยังต้องดูแลลูกน้องดูแลอะไรก็ตามที่มันยังแบบค้างคาอยู่ ไปพร้อมๆกับทำอะไรใหม่ๆคือมันต้อง balance ทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่แล้วก็การให้ความช่วยเหลือไปพร้อมๆกันนะคะหรืออาจจะมีสิ่งที่ต้องแก้ไข ก็ต้องทำไปด้วยแล้วก็งานใหม่ที่กำลัง เข้ามาเนี่ยมันก็จะต้องทำไปพร้อมๆกันก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาที่จะพักผ่อนนะคะคือว่างปุ๊บเนี่ยตัวคุณเองก็จะมีความกระตือรือร้นมากขึ้นอย่างที่บอกไปเนาะถ้ามันมีเวลาว่างจริงๆเนี่ยคุณเองก็ไม่ไม่รอค่ะก็คือพยายามที่จะแบบศึกษาหาความรู้พยายามทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาจนแบบไม่ได้พักเลยนะคะก็ระวังเรื่องของอาการไม่สบายอาการเจ็บป่วยนะคะหรือใครที่แบบต้องเดินทางไปเจอคนมากมายอะค่ะระวังอาการที่เราจะไปติดไข้หวัดจากคนรอบข้างได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะหรือแบบไปอยู่กับผู้สูงอายุไปอยู่ใกล้ๆกับผู้หลักผู้ใหญ่บางทีเราไม่ค่อยสบายนะคะทำงานหนัก ร่างกายภูมิต้านทานต่ำลงแล้วเอาไข้หวัดเนี่ยไปติดคนที่บ้านอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันเนาะและเรื่องของการเงินเนี่ยเอาจริงๆนะคะรายได้มันยังไม่ได้เด่นมากนะแล้วก็มีรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะบางท่านเนี่ยมีรายจ่ายเกี่ยวกับการลงทุนเพื่อการทำงานด้วยนะคะลงทุนใหม่เพื่อที่กิจการจะได้แบบมีความน่าสนใจมีการพัฒนาแบบนี้มันก็เป็นการลงทุนด้วยนะคะหรือนะจะมีการได้ใช้จ่ายไปเกี่ยวกับการเนี่ยแหละค่ะการท่องเที่ยวการเดินทางการไปงานมงคลหรือว่าถ้าเราได้ไปอยู่กับครอบครัวก็จะใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ จะบอกว่าในตลอด ยี่สิบ กว่าวันของเดือนกุมภาพันธ์นะคะรายจ่ายเนี่ยมันออกทุกวันเลยเนาะแล้วก็เป็นรายจ่ายที่เราควบคุมไม่ได้แล้วก็เป็นรายจ่ายที่ตัวคุณเองด้วยเนาะเป็นเด็กถือถ้วยด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ย เรารู้สึกพอใจเราก็จ่ายถึงแม้ว่ามันจะต้องจ่ายแพง เราอาจจะยังไม่ได้ไป สำรวจราคาอะไรก็ตามไม่ได้มาเปรียบเทียบเลยนะคะรู้สึกว่าเราเราภูมิใจเราถูกใจร้านนี้เรารู้สึกอยากได้ชิ้นชิ้นนี้เราก็พร้อมที่จะจ่ายหรืออย่างที่บอกค่ะบางท่านเนาะอยู่ไกลครอบครัวแล้วมีโอกาสได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันเราก็รู้สึกว่าเป็นความสุขของครอบครัวเราก็พร้อมที่จะจ่ายนะคะเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการจ่ายจ่ายจนลืมตัวอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะงานเงินเนี่ยมันก็ยังเข้ามาทุกวันแหละแต่ว่าไม่มีโชคลาภเลยนะคะชาววันจันทร์ถ้าจะได้โชคลาภเนี่ยมีมาจากคนที่อายุน้อยกว่านะซื้อกับคนที่เด็กกว่าหรือว่าอาจจะลูกหลานบริวารนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภบอกเลขบอกเอ่อเลขมงคลให้ก็มีโอกาสที่จะได้มาจากตรงนั้นเนาะเรื่องความรักกันบ้างดีกว่าค่ะชาววันจันทร์ตลอดทั้งช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณจะต้องเป็นเสาหลักให้กับคู่ชีวิตอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของการหาเงินอย่างเดียวเนาะเป็นคนที่ต้องคอย support ความรู้สึกนะคะเป็นคนที่ต้องคอยอยู่เคียงข้างเป็นคนที่คุณจะต้องแบบเข้มแข็งอะต้องคอยให้กำลังใจบางทีคนรักก็อาจจะต้อง เผชิญกับปัญหาความกดดันหน้าที่การงานอะไรต่างๆมาก็ตามถึงแม้คุณจะเหนื่อยถึงแม้ว่าคุณจะแบบไม่ได้พักแต่ว่าคุณก็จำเป็นที่จะต้องเหนื่อยเกี่ยวกับการ support ความรู้สึกคนรักด้วยเช่นเดียวกันนะคะมันก็เลย จะเหนื่อยนิดนึงนะหรือแบบใครที่คุยกันมาแล้วแหละเป็นแฟนกันแล้วนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานกันนะคะหรือว่าการทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามประเพณีการพาคนรักไปเปิดตัวกับครอบครัวนะคะการใช้เวลาดีๆร่วมกันกับครอบครัวใหญ่มันจะเกิดขึ้นนะก็อาจจะต้องแบบระมัดระวังในเรื่องของบางทีนะคะปัญหาครอบครัวเนาะครอบครัวเขาครอบครัวเราบางทีเราไม่ได้ไม่ได้เข้าใจกันจริงๆมันก็จะทำให้เราเนี่ยจะต้องนะ The High Priestess อะค่ะเหมือนก็ต้องวางตัวก็ต้องเป็นกลางก็ต้องทำทำให้สถานการณ์มันมีความสุขมากที่สุดอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะมีงอนกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องลูกใครมีลูกด้วยกันก็จะงอนกันเกี่ยวกับเรื่องลูกหรือว่าถ้าจะได้ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่แล้วพูดคุยกันเรื่องงานแต่งอะไรแบบนี้ค่ะก็จะมีอาจจะมีงอนกันบ้างเรื่องของสินสอดค่าดองต่างๆนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังหรือใครที่แบบไม่ได้มีแพลนอะไรพวกนี้เลยนะมันบ่งบอกว่าเราจะได้พูดคุยกันเกี่ยวกับการสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกัน แล้วก็จะมีการทะเลาะกันเนี่ยแหละเกี่ยวกับเรื่องแบบเออแผนการชีวิตแต่ละคนที่มันไม่ตรงกันบางทีมันจำเป็นต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องเสียสละเพื่อที่จะเสียหน้าที่การงานไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็อาจจะมีความแบบหยุดชะงักแบบเริ่มงอนเริ่มน้อยใจกันเกิดขึ้นบ้างอันนี้ก็คงจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะและใครที่โสดอยู่เนี่ยจริงๆแล้วนะคะยังไม่เห็นว่าคุณจะได้สละโสดแต่อย่างใด เห็นแต่เพียงว่ามีคนกำลังจะเข้ามา คนคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่เขาเคยพยายามตามจีบคุณมาอยู่แล้วแหละ หรือในอดีตในเวลาที่ผ่านมาในเวลาที่เราไม่ได้ใกล้ชิดกันเนี่ย คนคนนี้เขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่าเพิ่งเลิกกันมา เพิ่งมีปัญหาระหองระแหงกันมา แล้วก็ยังไม่มีความเด็ดขาดชัดเจนนะคะว่ามีสถานะที่บริสุทธิ์บางทีก็จะเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องของการเป็นรักซ้อน หรือว่าบางทีเขายังไม่ได้ชัดเจน เขาเหมือนอยู่ในช่วงของการแยกกันอยู่เนาะแล้วก็กำลังอาจจะทบทวนความรู้สึกก็ได้บางทีมีคุณเข้าไปเพื่อเป็นตัวเลือกเพื่อเป็นตัวพิจารณา มันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเป็นรองเป็นตัวสำรองสำหรับหัวใจเขาเป็นตัวเลือกสำหรับเขาก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้ก็ยังไม่ควรที่จะไปตกหลุมรักใครนะ คนโสดชาววันจันทร์โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณในการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ด้วยละกันนะ หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเอาไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย ใครนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัว จะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวเอาไว้ให้นะคะ ไลน์ แอดนะ แอดกันเข้ามาได้นะคะ เริ่มต้นคำถามละ สามสิบเก้า บาท สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ